โอเคครับ สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ ก็จะมีวิธีการแนะนำมาบอกนะครับสำหรับ การ เปลี่ยนชื่อนี่นะครับ เปลี่ยนชื่อเพจของเรานะครับ วันดีคืนดีเราไม่อยากใช้ชื่อนี้แล้ว เราต้องการที่จะเปลี่ยน ชื่อนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องเปิดเพจของเราขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นเพจที่ผมได้ทำไว้เป็นเพจเกี่ยวกับ อุปกรณ์ปรับแต่ง รถของผมนะครับผม แต่ตอนนี้ผมจะมาเปลี่ยนทำให้สอดคล้องกับช่อง YouTube นะครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยน เป็นเบนซ์ดินระเบิดเรามาหาที่ตรงนี้นะครับหน้าจอ เรามาหาที่ เกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับเนี่ย เกี่ยวกับเพจเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนชื่อนะครับ เข้ามาแล้วเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็น ว่า หมวด นี่คือหมวดที่เราจะต้องตั้งใหม่นะครับ จากเดิม ผมใส่เป็นหมวดการศึกษาไว้นะครับ แล้วก็ชื่อ BJ Power Car Performance นี่นะครับ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าชื่อเพจใหม่เนี่ยต้อง อะไร ต้องถูกต้องแม่นยำเกี่ยวกับ จะตรวจพิจารณาชื่อและคุ้มครองนะครับผม เกี่ยวกับแบรนด์ธุรกิจของเรา นี่ชื่อเพจปัจจุบันเราจะเปลี่ยนชื่อเพจใหม่ผมจะใช้เป็นเบนซ์ดินระเบิดนะครับ ให้มันสอดคล้องกับ YouTube เบนซ์ ดินระเบิด นะครับผม คราวนี้เราก็กดดำเนินการได้เลยนะครับ คอมก็จะแจ้งมานะครับว่าชื่อเพจใหม่ของเราเนี่ยพิจารณาต้องใช้เวลา 3 วัน นะครับ หากต้องการ เปลี่ยนชื่อของคุณได้รับอนุมัติแล้ว คุณจะไม่สามารถ เลิก เผยแพร่เพจ ดังกล่าว หรือเปลี่ยนชื่อได้เป็นเวลา 7 วัน ก็คือ 3 วันเนี่ยได้รับพิจารณา พอพิจารณาเสร็จ ภายใน 7 วันเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับผม โอเค เราก็จะมาเปลี่ยน ผมจะมาเปลี่ยนเป็นเบนซ์ดินระเบิดก็ส่ง คำขอไป โอเค ตรวจพิจารณา 3 วันนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็รอ 3 วันนะครับ ตัว Facebook เขาก็จะเปลี่ยนเพจให้เรานะครับ เปลี่ยนชื่อให้เรา ชื่อผู้ใช้นะครับ เวลาที่เขาจะแอดมาคุยกับเรานะครับ นี่ เขาเปลี่ยนไปแล้วแอดเป็น ผมเอาเป็น เดี๋ยวลองเป็นภาษาไทยดูนะว่าจะได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะก็ผมว่าเป็น เบนซ์บูมแล้วกันนะครับ ได้ไหม เบนซ์ขีด ไม่ได้นะครับ B O M ได้ไหม ผู้ใช้นี้ไม่สามารถใช้ได้เพราะมีตัวอักษรบางตัวที่ไม่อนุญาตก็คือขีดตัวนี้นะครับ จะไม่ให้ใช้อักษรพิเศษ ลองใหม่ เบนซ์ บูม มีคนใช้แล้วด้วยนะครับ ชื่อผู้ใช้นี้ถูกใช้แล้วโปรดป้อนชื่อผู้ใช้ใหม่69แล้วกันเบนซ์บูม69อ้าว ใช้ได้นะครับ เอา999ดีกว่า เบนซ์บูม999นะครับใช้สำหรับใครที่จะติดต่อมานะครับทางเพจครับผม โอเค อ่ะ ผมสร้างชื่อเลย โอเคนี่เวลาถ้าให้ก๊อปตัวนี้ไว้นะครับเวลาใครที่จะมาติดต่อทางข้อความของเราเนี่ยเราส่ง ไปขึ้นหน้าเพจนี่ครับก็จะเป็น fb.me.me/benboom999 นะครับ โอเคก็เรียบร้อย อ่ะเราลองไปดูหน้าเพจกัน ว่าเขาเปลี่ยนให้เราหรือยัง ลิงก์ที่คุณเคยติดตามเสียหายลิงก์การลบเพจนี้ออกโอเค แสดงว่าเขากำลังเปลี่ยน ชื่อเพจให้เราอยู่นะครับ เราก็ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราก็ รอก่อน อาจจะเป็นอ๋อตัวนี้เมื่อกี้ผมพิมพ์ไป slash เป็นเบนซ์ดินระเบิดนะครับเบนซ์ ดินระเบิด เพราะว่าเราเปลี่ยน ชื่อ บนหัวนี้ไปแล้วอาจจะต้องกลับไปดูที่ เพจของเรานะครับ ดูเพิ่มเติม ปึ๊บปึ๊บนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอ๋อเป็นเบนซ์บูม999นะครับโอเคเขาเปลี่ยนให้เราแล้ว เบนซ์ดินระเบิด @benboom999 โอเคครับ ก็จบ การรีวิวเท่านี้ขอบคุณครับไว้เจอใหม่คลิปหน้า